สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูพี่ไอซ์
และครูพี่ตุ๊กตากับการพูด Sci Talk เล่าวิทย์ให้ว้าวแต่ในวันนี้เราจะมีการเล่าและก็พูดถึงเรื่องอะไรรู้ไหมคะครูพี่ไอซ์
ไม่รู้เหมือนกันครับ วันนี้ขอเรื่องที่น่าสนใจหน่อยนะครับ
ได้ค่ะวันนี้นะคะมีเรื่องที่น่าสนใจและว้าวๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่วันในหัวข้อวันนี้ที่เราจะพูดนะคะก็คือครอบครัววิสเทเกอร์เลือดชิดในอเมริกาค่ะ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องเลือดชิดกันบ้างไหมคะ เลือดชิดหรือ inbreeding การแต่งงานกันในเครือญาติที่ส่งผลร้ายแรงต่อทายาทในสายเลือดเดียวกันค่ะ
โอ้โห ส่งผลร้ายแรงต่อทายาทเดียวกันเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าส่งผลร้ายแรงต่อทายาทในสายเลือดเดียวกันเนี่ยมีผลอะไรบ้างคะ
รู้ครับทำให้ผิดปกติทางด้านร่างกายและการสื่อสาร ครอบครัวเวเทเกอร์เนี่ยมีการสื่อสารกันอย่างไรครับ
รู้ค่ะ แบบนี้หรือเปล่าคะ Hello, my name is รัตนาวดี ศรีบุรินทร์ My nickname is ตุ๊กตา How are you today?
No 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 ครอบครัวเวเทเกอร์เนี่ยไม่ได้มีการสื่อสารกันแบบนี้นะครับ
อ้าว แล้วมีการสื่อสารอย่างไรเหรอคะ ที่ไม่ใช่การพูด
ทุกคนอยากรู้กันไหมครับว่าครอบครัวเวเทเกอร์เนี่ยมีการสื่อสารกันอย่างไร
อยากรู้แล้วค่ะ แต่แอบกระซิบมานะคะ ว่าเราจะเดินทางไปพร้อมกับช่างภาพ มาร์คไลตา ที่เดินไปที่เดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ในอเมริกาที่ชื่อว่า Last West Virginia และเรามาดูกันค่ะว่า ครอบครัววิสเทเกอร์มีการสื่อสารอย่างไรบ้างค่ะ
อ่าทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมครับ พวกเราปลอมตัวเป็นนักสืบกันเลยดีกว่า เย
เย้้
My name is Mark Laita, and I produce the videos that you see on my channel, Soft White Underbelly.
มาร์ค ไลตา ช่างภาพชาวอเมริกา มีวิสัยทัศน์และความหลงใหลในมนุษย์ เขาเดินทางเพื่อค้นหาบุคคลที่มีความน่าสนใจมาถ่ายภาพลงหนังสือ Create Equal และจึงมีการพบและสัมภาษณ์กับครอบครัววิสเทเกอร์ เราจะพาทุกคนไปดูว่าครอบครัววิสเทเกอร์เป็นอย่างไร
Got quit.
So, so what are, what are your names?
That's Ray, Lorraine, Timmy.
It's, I'm sorry, who, what's, who's this?
His name's Ray.
Ray. I remember Ray. I photographed you, Ray. Do you remember? Year, years ago. And your name is?
Lorraine.
Lorraine and Timmy.
Yeah.
Now, you guys grew up here in, in, uh, in Odd, West Virginia. How, how many years have you lived here?
All her life. All my life.
You, you're, uh, you guys, I mean, did you go to school?
You did? So, some, some of your bro- some of your brothers and sisters probably didn't go to school, or how much schooling did they get?
They didn't, they didn't went to school long, but he graduated.
You graduated from what?
Woodrow Wilson High School.
You went to high school, Timmy?
Yeah, he went to all high school all in Beckley.
สมาชิกครอบครัววิสเทเกอร์อย่าง ลอเรน เบ็ตตี้ เลย์ และทิมมี่
เลนะครับเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกครอบครัววิทเทเกอร์นะครับมีการสื่อสารแบบนี้ครับ
A sandwich. So you, you grew up here in, in odd West Virginia your whole your whole life. And your, your family, you, you lost your brother since I was here last.
Come on, Ray, get out on the porch.
What, what's your what's what's your favorite season, Ray? You like you like summer? You like winter?
การสื่อสารด้วยคำพูดเป็นการสื่อสารที่เขาไม่สามารถสื่อสารได้ แต่มีการใช้เสียงคำรามหรือการเห่าเป็นการสื่อสารหลักนั่นเองค่ะ
อ้าวแสดงว่าครอบครัววิทเทเกอร์เนี่ยมีการสื่อสารแบบเห่าและแบบคำรามใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ จะมีสมาชิกบางในครอบครัวบางคนที่มีการสื่อสารได้อย่างปกติค่ะ
อ๋อแล้วทุกคนน่ะรู้ไหมครับว่าครอบครัววิทเทเกอร์เนี่ยเกิดจากอะไรถึงเขาสื่อสารกันแบบนี้ครับ
รู้ค่ะ เกิดจากการสืบสายเลือดเดียวกันในครอบครัวกันมาอย่างยาวนาน จึงส่งผลให้มีความปกติของลูกหลานนั่นเองค่ะ
ครอบครัววิทเทเกอร์ไม่ได้มีสมาชิกเพียงแค่ลอเรน เบ็ตตี้ เลย์ และทิมมี่ แต่ยังมีพี่น้องและเครือญาติอีกหลายคน โดยนี่เป็นตารางแสดงถึงความซับซ้อนของครอบครัววิทเทเกอร์ ครอบครัวเลือดชิดในอเมริกา
จากข้อมูลศูนย์กลางการศึกษานะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลข้างเคียงของการสืบสายเลือดเดียวกันนะครับอาจส่งผลให้ตัวอ่อนเนี่ยมีขนาดตัวเล็กลงและเกิดความผิดปกติทางพันธุกรรมนั่นเองครับ
และอาจจะทำให้เกิดโรค Fragile X Chromosome หรือกลุ่มอาการโครโมโซม X เปราะ หรือมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่ากลุ่มอาการมาเบลติน โดยโรคนี้จะทำให้เกิดความบกพร่องในการพัฒนาของสมอง ซึ่งถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของโครโมโซม X ค่ะ ซึ่งมักจะเกิดในผู้ชาย และมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม X แบบลักษณะเด่นนั่นเองค่ะ
การเห่าลักษณะนี้นะครับเกิดจากการกลายพันธุ์ของชุดเบสในยีนนะครับที่เพิ่มจำนวนซ้ำๆกันมากกว่าสองร้อยชุดเลยครับ
การเห่าในลักษณะนี้ของเลนะคะ เป็นการทำงานผิดปกติของเส้นประสาทหรือสมอง ซึ่งทำให้เลหนึ่งในสมาชิกของครอบครัววิสเทเกอร์ มีการสื่อสารแบบนี้นั่นเองค่ะ
การสืบสายเลือดเดียวกันนั้นนะครับ ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งในปัจจุบันนะครับ แต่ไม่ใช่กับครอบครัววิทเทเกอร์ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับวิสเทเกอร์ครอบครัวเลือดชิดในอเมริกา
ว้าวสุดยอดไปเลยนะสุดยอดไปเลยนะครับ การสื่อสารแบบนี้นะครับ พวกเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ พวกเราไปสืบค้นกันมานี่คือพวกเราตื่นเต้นกันมากเลยครับ
ใช่ค่ะ Amazing เลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ใหม่ๆกับการพูด Sci Talk การเล่าวิทย์ให้ว้าว ก็สามารถฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ กับพวกเรากับครูพี่ตุ๊กตา
และครูพี่ไอซ์นะครับ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย